กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IT System นะ ก็เราก็จะมารีวิวเจ้าจอย PlayStation 5 นะครับเป็น คลิป First Impression เลยดีกว่า เพราะว่าเพิ่งใช้มาได้แค่ 2-3 วันเอง ไมค์อาจจะเสียงเบาสักนิดนึง เพราะว่า เป็นไมค์คอนเดนเซอร์เนาะไม่ได้ติดไมค์ลอย เพราะไมค์ลอยพัง ไมค์ลอยเจ๊ง โอเค เริ่มจากกล่องเลยดีกว่านะ ก็ นี่
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
กล่องนะครับ ก็เป็นกล่องเรียบหรูตามสไตล์ PlayStation เลย อันนี้เป็นสีม่วง Galactic Purple เนาะซื้อมา ในตรงนี้เขาจะเขียนว่า DualSense นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนชื่อจาก DualShock 4 กลายเป็น DualSense เลย เปลี่ยนชื่อจาก DualShock ที่ใช้มาตั้งแต่ PlayStation 1 DualShock 1 DualShock 2 3 4 แล้วก็ Play 5 ก็เปลี่ยนเป็น DualSense เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ในเรื่องของ ผิววัสดุก็จะเป็นกล่องทั่วไปเลยนะ นี่ด้านข้างก็จะมีประกัน 1 ปีนะครับ เพราะว่าเป็นของแท้นั่นเอง ซื้อจากชื่อร้านดูได้ลด นี่ เป็นสีสุดท้ายของร้านแล้วนะ แล้วก็เป็นสีเดียวเลยด้วยนะ ก็คือ ซื้อมาปุ๊บของก็หมดปั๊บ ด้านล่างก็จะเขียน Sony Entertainment เป็นโลโก้สุดคลาสสิก มีตั้งแต่ PlayStation 1 แล้ว ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ด้านข้างเขียน PlayStation Sony ประมาณนี้ ด้านหลัง ก็จะเป็น เขียนไฮไลท์ของจอย ฟีเจอร์อะไรต่างๆ ของจอยนั่นเอง ก็จะมีตั้งแต่ Haptic Feedback เนาะ Haptic Feedback การสั่นเสมือน แล้วก็ Adaptive Trigger Adaptive Trigger คือการต้านนิ้วนั่นเอง เป็น Trigger ไอ R 1 L 1อ่ะ มันจะ R 1 L 2อ่ะ เดี๋ยวนะ เรียก L 2 R 2 เออ L 2 R 2 มันจะต้านนิ้วนั่นเอง มันจะไม่เหมือนพวกจอยเจนเก่าๆ ที่ เป็นแค่รูปทรงเหมือนไกปืนเฉยๆ แล้วก็ built-in microphone มีมาให้เรียบที่เรียบร้อย สุดท้ายก็จะเป็นSignature Comfort หรือว่าการสัมผัสที่ ดีนั่นเอง ประมาณนี้ ส่วนตัวจริงก็สีประมาณนี้ ในสีโฆษณารู้สึกว่าสีมันจะสดกว่าหลายเท่าเลย แต่ตัวจริงก็ เรียบหรูดูดี อันนี้คือเอามา test กับคอมนั่นเอง ฟีเจอร์บางอย่างจะไม่ได้ใช้ ก็คือฟีเจอร์ Adaptive Trigger การต้านนิ้ว จาก R2L R2L2 ไม่ได้ใช้ เพราะ Steam เขาคงต้องรอ Steam เขาอัปเดต แต่ Steam เขาอัปเดตให้รองรับการใช้งานแบบไร้สายแล้วจากตอนต้นปี 2021 ที่ยังใช้แบบ ต่อสายอยู่นั่นเอง ส่วนข้างบนจอยเป็น Type C แล้ว หัวชาร์จเดียวกันกับ มือถือ สาย Type C ถือว่าเรียบหรูดูดีและสะดวก นะครับ ส่วนไฟย้ายตำแหน่ง มันจะไม่เหมือนกับจอย PlayStation โอเค เมื่อกี้กล้องร่วง ขออนุญาตคั่นสักนิดนึงนะ ก็ ลืมบอกไปว่าในกล่องไม่มีอะไรแถมมาให้นะ นอกจากถุง ที่ใส่เจ้าตัวจอยมาไม่มีอะไรแถมมาให้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครไม่มีสาย Type C อย่าลืมไปสั่งซื้อกับร้านที่ตนเองซื้อมาด้วยนะ ผมเองก็ซื้อมาพร้อมกันเลย เป็นสาย Type C ซื้อมาพร้อมกันเลย พอดีช่วงนี้ขาดแคลนสาย Type C อยู่พอดี เลย ประมาณนี้ละกัน แล้วกลับเข้าเรื่อง อ่ะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็มาลองกับเกม Forza Horizon 4 กันเลยดีกว่า โอเค เรียบร้อยแล้ว ผมอัดไปครั้งหนึ่งอะนะ ไอตอนที่ เล่นเกมนี้นี่แหละ แต่บังเอิญไม่ได้อัดคลิป เมื่อกี้เลย ไม่ได้อัดคลิป มาลองกับจอย Play 5 กันครับ ถึงแม้ว่ารู้ๆกันอยู่ว่า Forza Horizon มัน เกิดมาเพื่อ Xbox เสียงอย่างดังเลย ถึงแม้ก็รู้ๆกันอยู่นะว่าจอย PlayStation 5 มัน ไม่ได้เกิดมาเพื่อ Forza Horizon เพราะว่า Forza Horizon มันอยู่ในแพลตฟอร์ม Xbox หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่ แต่ถ้าเอามาเล่นมันก็ไม่ได้แย่นะ ถึงแม้บางฟีเจอร์มันจะไม่ได้ใช้อย่างฟีเจอร์Adaptive Trigger อันนี้คือไม่ได้ใช้จริงๆ ฟีเจอร์ต้านนิ้วเนี่ย เพราะ Steam มันยังไม่รองรับนะทุกคน แต่ว่าฟีเจอร์ไร้สายอันนี้คือรองรับแล้ว แล้วก็ Haptic Feedback การสั่นเสมือนบนพื้นผิว อันนี้ได้ใช้ทุก อย่างยกเว้น Adaptive Trigger ไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวมาลองกัน ไมค์ผมก็ ไม่รู้ดิ ต้องลองนะ ต้องลอง มันต้องลองว่า มันจะได้ เสียงการสั่นของไมค์เข้ามาที่เสียงการสั่นของจอยเดี๋ยวเข้ามาที่ไมค์หรือเปล่า ท่าไหนดิ เอา R34 แหละดีแล้วเพิ่งโมมาสดๆเลย โมมาขับเล่นดีกว่า เดี๋ยวให้ฟังกันเลยการสั่นของมันนะ อันนี้คืออยู่บนพื้นหิน เดี๋ยวไปท้าแข่งดีกว่า ท้าแข่งกับ การสั่นมันไม่ได้หน่วงนะ อุ้ยลงน้ำก็รู้สึกว่าเราลงน้ำจริงๆอ่ะ นี่ท้าแข่งกับ นี่คันนี้ดีกว่า ในเรื่องของการชนวัตถุ เดี๋ยวให้ลงน้ำให้ดูโอ้ยเห็นไหม รู้สึกเลยว่ามันลงน้ำจริงๆอ่ะ โอ้ม นี่การอยู่บนพื้นผิวที่แบบมันไม่เรียบอ่ะอยู่บนพื้นหญ้าอย่างเงี้ยโอเคเลยนะ ชนปังรู้เลยว่ามันชน แล้วก็อยู่พื้นเรียบ แล้วเดี๋ยวผมขับรอบจัดให้ดู เดี๋ยวถึงเลดไลน์นี่สั่นแล้ว แต่มันสั่นซ้ายสั่นขวาสั่นไม่เหมือนกันนะ ก็คืออยากให้ไปลองที่หน้าร้านจริงๆว่ามันสั่นแบบสั่นยังไงอะแต่ถ้าใครแบบใจมันได้อยู่แล้วอะถึงแม้จะเป็นสาย PC ก็ตามที่มัน ไม่ค่อยเอื้ออำนวยกับ PlayStation เท่าไหร่ก็ มันก็โดนนะ <laughs> ก็คือผมชอบการวาง pattern ของ PlayStation มากเลยแต่ว่า Xbox ผมไม่ค่อยชอบการวาง pattern เท่าไหร่ไม่ค่อยถนัดอ่ะ แต่ถ้าให้ฝึกก็ฝึกได้นะแต่ด้วยความที่มันเคยชินอะเนาะ มันชอบ PlayStation อ่ะมันเคยชินเป็นสิ่ง Sony อ่ะ ไม่ใช่สิ่ง Microsoft อ่ะเลี้ยวจนรถ oversteer คือรู้เลยว่าซ้ายหรือขวาแต่ว่า ไมค์ผมอาจจะไม่ได้บอก เนี่ยรู้เลยว่ามันซ้ายหรือขวา เนี่ย มันสั่นซ้ายขวาซ้ายขวารู้เรื่องอ่ะแต่ว่าไมค์ผมไม่ได้บอกว่ามันสั่นซ้ายสั่นขวานะ เพราะไม่ใช่ไมค์ ASMR เนี่ย ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ดีเลยเลยนะ แหมโอ้โห ลืมเบรกมือ ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวไป สรุปกันท้ายคลิปเลยดีกว่า โอเคก็สรุปว่า จอย PlayStation 5 เนี่ยผมเป็นคนมือเหงื่อออกอันนี้คือได้เทสแน่นอนเรื่องความอึดติดทน <laughs> มือเหงื่อออก เห็นไหม เนี่ยคราบเหงื่อออก แต่ก็ต้องดูแลรักษาหน่อยนะครับไม่ใช่ปล่อยทิ้งเอาไว้นะก็ต้องดูแลรักษามันเช็ดกันบ้างเป็นคนที่มือเหงื่อออกนะ แต่โดยรวมก็คือใช้ได้เลยนะถือว่าโอเคเลยนะ Steam Support ทุกอย่างยกเว้น Adaptive Trigger อันนี้คือแบบ แบบอย่างเดียวอ่ะถ้ายอมรับได้ก็ซื้อมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เป็นข้อเสียก็คือแบบ เกมมันขึ้นเป็นเมนู ABXY ซึ่งเป็นของ Xbox มันไม่ได้เป็น XO สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบPlayStation เนาะมันจะไม่เหมือนกันอันนี้ก็ต้อง พิจารณาด้วยนะถ้าใครจะซื้อมาเล่นกับ PC นะครับ แต่ feeling สั่นดีดีเลยนะไม่ผิดหวังเลย เนาะถือว่าเป็นจอยที่สั่นดีที่สุดในโลกแล้วแหละ อันนี้คือพูดกันตามตรงแล้วก็ไม่ได้อวย เพราะเป็นสายโซนี่อยู่แล้ว <laughs> อารยธรรมโซนี่นะครับ ก็เฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวเนาะ เกมอื่นก็โอเค โดยเฉพาะ Left 4 Dead เนี่ยใครซื้อมาเพื่อเล่น Left 4 Dead ทั้งภาค2เนี่ยบอกเลยว่าหนุกแน่นอนไจโรมันใช้ได้อะ พูดแล้วเดี๋ยวก็ กระไรอยู่เดี๋ยวไปดูคลิปใช้งานจริงเลยดีกว่าเนาะ เอาไว้ติดตามกันเลยดีกว่า ดูคลิปใช้งานจริงนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะออกมาเมื่อไหร่เหมือนกันแต่ที่รู้ก็คือ ยังไงก็ต้องมีคลิปเปรียบเทียบกับจอย PlayStation 4 เอาไว้ ตอนต้นคลิปก็สปอยไปหน่อยนึงว่ามันแตกต่างกันมากเลยนะตั้งแต่หน้าตาแล้ว ผมเองก็มีจอย PS4 เนี่ยหน้าตาก็แตกต่างกันมากแล้วนะ หลายๆอย่างก็ถูกพัฒนามามากเลยแหละ ถือว่าโอเคเลย จากตัวเก่าเป็นตัวใหม่ โดยเฉพาะ trigger เห็นไหมมันใหญ่ขึ้นกว่าตัวเก่ามากอะ เนี่ยตัวเก่าดูเล็กเลยตัวเก่าดูเหมือนแบบของเด็กจับของเด็กเล่นใหม่ดู มันใหญ่กว่า โอเคเลย ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับ คลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ มี ช่องทาง หลายช่องทางให้ติดตามกันเนาะมีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ที่เป็นหลักๆเลย Instagram ก็มีฝากไปติดตามกันด้วย บายบาย เดี๋ยวขึ้นเป็น end credit ให้แล้วกันเนาะ Instagram นะครับ โอเค Facebook แฟนเพจ Facebook แล้วก็ สุดท้ายก็เป็น TikTok แล้วก็สุดท้ายและสุดท้ายที่สุด ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง IT System กันด้วย จะได้ถึง 1,000 ซับกันสักทีเนาะ โอเค บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้ดูคลิปการใช้งานจริงว่าสุดยอดหรือ เป็นไงมีข้อปรับเปลี่ยนหรือแบบไม่ perfect ตรงไหน ค่อยมาพูดคุยด้วยกัน